อืม
เป็ดน้อยเดียวบ่แม่
เป็ดข้าวก่ำแม่นสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดเมนูใหม่เนาะพี่น้อง ที่เฮาบ่เคยเฮ็ดมาก่อนเนาะ นี่ก็แม่น ดอกดินเนาะทุกคน เป็นเมนูใหม่ ดอกดินเนาะ เฮาสิมาเฮ็ดเมนูดอกดินมื้อนี้ เฮาสิมาคั้นเอาน้ำของดอกดินแล้วสิมาใส่ข้าวเนาะ เฮาสิมาใส่ข้าวแล้วเฮาสิมาพิสูจน์ว่ามันสิแหลบ่เนาะ อันนี้เบิ่งจาก YouTube มาเนาะ เห็นเขาเจ้าเฮ็ดน่ะมันแหลเนาะ แหลคือกันกับข้าวก่ำ เขาเจ้าเอิ้นว่าดอกดิน แล้วก็เอิ้นดอกข้าวก่ำเนาะ และก็บ่เคยเฮ็ดเด้พี่น้องเอ้ย บ่เคยเฮ็ดบ่เคยทำ พ่อแม่บ่เคยพาเฮ็ดจักเทื่อ บ่เคยพาเฮ็ดบ่เคยพากินจักเทื่อเนาะ สิมาเฮ็ดลองเบิ่งเป็นเทื่อทำอิฐทำอ่อเลยแหละเนาะ
ว่ามันสิแซ่บหรือบ่
ว่ามันสิเป็นตากินได้หรือบ่ สิเป็นตาเบื่อบ่ ก่อนอื่นก็เอาเฮ็ดเอาก่อน ก่อนอื่นเราสิตัดรากก่อนเนาะ ลักษณะของรากเนาะ ลักษณะของรากเป็นแบบนี้ หวังว่าคือสิแม่นอันเดียวกันเนาะทุกคน ที่เห็นใน YouTube เนาะ เพราะว่าพ่อแม่ก็บ่เคยพากิน บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ แต่เห็นเฮ็ดใน YouTube ก็สีงามงามใส่ข้าวก็แหม ก็เลยอยากเฮ็ดลองเบิ่ง มาตัดรากออก
ลักษณะก็เป็นแบบนี้แหละเนาะพี่น้องบ่งามปานใด
งามเนาะ ดอกมันงามงาม
นักลักษณะเหี่ยวเหี่ยว
มันบ่เหี่ยวนะ อุ๊ย
เอา
เอาใหม่เอาใหม่
ตกคุ้ม
นี่จั่งตกว่ะอ้อหากะออกเนาะ แต่บางบ่อนก็เฒ่าเบิดแล้ว แต่บ่อนเราไปเอานี่หากะออกดอก บ่ลองบ่รู้เนาะ ถ้าไผที่ว่ารู้จักเคยเฮ็ดมาก่อนก็เล่าสู่กันฟังแหน่เด้อทุกคน เราก็ยังบ่เคยเฮ็ดเนาะ ยังบ่เคยเฮ็ดเทื่อ แต่อยากเฮ็ด เห็นเพิ่นเฮ็ดใส่เครื่องปั่นนะ ใส่เครื่องปั่นแล้วก็กรองเอาน้ำ
มันซุ่มเฮาว่ามันทางปั่นเลยสิขาด
อ้า เราบ่มีเครื่องปั่นนี่แหละ เราก็คั้นเอา
คันเครื่องปั่นกะเพแล้วเนาะ
แม่น น้องวิว่าเครื่องปั่นเราเพแล้ว แม่นเรามีเครื่องปั่นอยู่แต่กี้ แต่เครื่องปั่นของเราเพเนาะ
อืมไฟผ่าเบิดบ่เรียกว่าสายไฟฟ้ามันขัดขัดกัน
บู๊ ขี้ดิน นี่ ออกกะ เออ เฮ็ด เอาพาไปเก็บเอานั่น อยู่ มันอยู่ตามอั่นร่มไม้ที่เป็นครึมครึมเนาะ อันนี้นะ ตามร่มไม้เป็นครึมครึมอยู่ รากมันนี่บ่แม่นหยังดอก ตัดออก ตัดออกก็เลยสิเอาไปฝังไว้แถวสวนนี่ แต่มีหลาย บ่อนที่เราไปเก็บบ่ได้ถือโทรศัพท์ไปนำเลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง หลายแรงทุกคน เป็นป่า นี่นะ หลายแท้หลายว่า
ย่า
อย่าติงแรง โทรศัพท์สิหลุด
อืม
คือมีดอกแบบสีขาวก็มีเนาะ ก้านลำขาวก็มี ทุกคน เม้นเข้ามาบอกเด้อว่าดอกดินหรือบ่แม่น เพราะว่าแม่ใหญ่อ้วนบ่เคยพากินเลย แต่เห็นแล้วก็อยากพิสูจน์เนาะ หือ อ้าวลงไปบัดนี้น้องวิข้อยสิเทน้ำนะ <laughs> ปานนั้น
แต่เราก็ยังปลูกเนาะ
อืมล้างก่อนล้างก่อน
อืม
ล้างน้ำซะก่อนคือสิเป็นยางๆเนาะ
มันเป็นอย่างอย่างมีแต่ยังอย่าง
จะมีลักษณะเป็นยางนะมียางๆนี่มีเนาะนี่สิลองหั่นเออเราสิลองหย่องๆมันก่อนเนาะสิเป็นคือเพิ่นว่าบ่แนวย้านนะย้านแต่ว่ามันบ่แม่นดอกดินเนาะเอาในป่ามันออกในป่าแต่ป่าสิครึ้มๆแบบว่ามุงๆหนาๆแหน่อันนี้ใบกฐินใบกฐินหล่นลงมา
อย่าง
ก็เกิดตามป่าเดี๋ยวสิลองหย่องลองเบิ่งก่อนน้ำลายปานนี้บ่เป็นยางอยู่บ่ทุกคนอันนี้คือยางแท้เป็นน้ำๆเนาะเป็นยางเหนียวๆมันออกเป็นยางเหนียวๆเนาะ
เป็นอย่างนี้นี่
มีหมากมันมันขยายพันธุ์ในหมากมันบ่นี่เอาคือใบยะนางที่ว่าเรานี่ๆเนาะบ่ได้ใส่เครื่องปั่นก็สิออกมาประมาณนี้เราก็สิตองเอามาใกล้ๆดูลูกอืมนี่เอาแบบนี้นี่ให้มันเกาะขอบนี่มันจั่งบ่หนัก
เอ้ยเดี๋ยวออกไปไปไปแล้ว
อืม
คือตองไปแล้ว
เป็นอย่างๆเนาะ อย่างด่างอันตัวไปส่วนที่อย่างๆนี่มันอยู่ดอก ส่วนว่าละลำมันนี่บ่ยางปานใด ตามที่เราคั้นเนาะ มารอลุ้นนำกันพี่น้องมันสิกินได้บ่ เพิ่นว่าดอกดินนี่มันเกิดจากธรรมชาติ เป็นพืชชนิดพวกกาบฝาก ที่ว่าเกิดตามรากเหง้าไม้ใหญ่ที่มีความอุดมสมบูรณ์สูง ที่ว่ามีความชุ่มชื้นสูงเนาะ น้ำเราอาจสิหลายไปแหน่เนาะ ผู้ใดใจดีสนับสนุนเครื่องปั่นแหน่เด้อพี่น้อง เราจะได้เอามาปั่นและสิเฮ็ดขนมดอกดินเนาะ เครื่องปั่นบ่มีตอนนี้
เครื่องปั่นเพศนะพี่นะ
น่าจะพอแล้วนางงาม ส่วนที่เหลือก็พอ
อุ้ยชิ้นแหละแหละ
อืม
บอกก็ได้นะฮะเอาจนเบิดเลยได้
เหมาะ
อืมอันอยากกินได้หลายแต่เขาบอกเขา
อ๋อเฮียคักๆ
แต่เขาว่ามันหนาสีถ่วมเขาเนาะ
ๆของเขาก็พออืมพอ
ส่วน ส่วนนี้เอาไปเห็นเนี่ย
เอาโป้งไว้ใส่กระซ้ำเลยอืม
ส่วนพวกนี้เอาไว้เห็นเนี่ย
ข้าวที่เราล้างแล้วเรียบร้อยเนาะ บัดนี้เราสิเอาน้ำดอกดิน ที่เรากรองไว้เทลงไปเนาะมาเบิ่งพี่น้อง เป็นแนวเลออันนี้ มันจะคือของเขาอยู่บ่ เขาสิบ่เบื่อตายซะบ่ <laughs> นั่นน่ะ คือบ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ นี่เด้ทุกคนเขาจะเป็นแบบนี้เนาะ แล้วเราก็มารอลุ้นเบิ่งนำกันตอนพู้นแหละ เขาในพู้นแหละเนาะ มารอลุ้นนำกันตอนเขาในเราก็จะสินึ่งให้เบิ่งเนาะ ว่าสิกินได้หรือบ่ ตอนนี้เราพักเบรกไว้ก่อน หลังจากที่ว่าเราแช่เนาะพี่น้อง แช่ข้าวเราด้วยดอกดินหรือดอกข้าวก่ำไปสักพักหนึ่งแล้วนะ ข้าวเราในแล้วตอนนี้ สีข้าวก็สิออกมาประมาณนี้ มาประมาณนี้แหละเนาะ เฮาสิมาเสิร์ฟแล้วบาดนี้เนาะ สิมาเสิร์ฟใส่หวดไปหนึ่งเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งผลลัพธ์นำกัน แต่เฮาเห็นในคลิปนะเขาบอกว่าแช่คืนหนึ่งพู้นเด้อ แต่อันนี้เฮาแช่ประมาณสามชั่วโมงแล้วเนาะ ก็เข้าในประมาณนี้เนาะ หรือว่าต้องแช่คืนหนึ่งคือเขาเจ้าบ่ เฮาก็ให้เข้าใน แล้วเฮาก็สิมานึ่ง บาดนี้เฮาก็สิเอาลง นี่พี่น้อง ถ้ามาเบิ่งตอนนึ่งเนาะ เห็นเขาเจ้าเฮ็ดก็คือเป็นสีนี่แหละเนาะ แต่พอนึ่งออกมาแล้วดำดำ ว่าเป็นยาสมุนไพรปัวโรคอีกเนาะ ครั้งแรก ลุ้นลุ้นลุ้นไปนำกันล้างก่อน นี่ละ มารอลุ้นตอนเขาสุกปะนี่ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วเนาะ สุกแล้วทุกคน เฮาก็สิมาเทลงให้เบิ่ง เป็นจั่งใดทุกคน อ๋อ สี สีสันว่าโธ่ แม่น สมความอันนั้นเนาะ สมกับที่เราเบิ่งในอันนั้นเนาะพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดเนาะ อื้อ งามอีหลี สีองตรง
ไป
เป็นสีขาวก่ำ
อ่าสีงามเนี่ย
อืม
เตะน้อยเดียวบ่แม่
เป็นข้าวก่ำแม่น เรียบร้อยบัดนี้ อืม สีม่วงพี่น้อง อ๋อ งามอีหลีหรอ
อืม
อืม น้องวิกินแล้วได้หนึ่งซีมเลย
แซ่บพี่น้อง
ได้ หอมๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ยังสิจบลงก่อนเนาะ โอ้ คักอีหลี อย่าลืมเอาไปเฮ็ดไปทำเด้อพี่น้อง ถ้าไผมีก็ นี่ก็คือสิบ่เบื่อแล้ว <laughs> คือเป็นสีออกมาคือเราเห็นใน YouTube เนาะ คือสิบ่เบื่อแล้วแหละเนาะ สำหรับคลิปนี้เราขอลาลงก่อน พ้อกันคลิปหน้า